อย่าพยายามที่จะไม่ใช่จากอะไร
Đừng cố gắng để mà không phải từ cái gì.
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เนี่ยให้ไปด้วยกันกับทุกสิ่งอย่า
Thứ mà không phải cả phải cả không phải cho đi cùng nhau với mọi
ง มันจะได้หลุดจากตัวหลุดช่วยกันไปพ้นจากตัวพ้นช่วยกันไป
thoát từ cái thoát giúp nhau, giải thoát từ cái giải thoát giúp nhau.
อย่าพยายามที่จะไม่ใช่จากอะไร
Đừng cố gắng để mà không phải,
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เนี่ยก็ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่าง
không phải cả phải cả không phải hãy đi cùng nhau luôn con mọi
ไปด้วยกันทุกอย่าง
đi cùng nhau mọi thứ.
มันจะได้หลุดช่วยกันพ้นช่วยกันพ้นจาก ตัวพ้นช่วยกันหลุดจากตัวหลุดช่วย
Thế thì nó
กัน
thoát giúp nhau, giải thoát giúp nhau, giải thoát từ cái thoát giúp nhau, giải thoát từ cái giải thoát giúp nhau.
อย่าพยายามที่จะไม่เนื่องด้วยอะไร
Đừng cố gắng để mà mình không nương vào cái gì.
สิ่งที่ไม่ เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยเนี่ยก็ไปด้วยกันเลยกับทุกสิ่งอย่าง
Thứ mà không nương vào cả không cả nương vào cả không nương vào hãy đi cùng nhau.
จริงจะไม่มีเส้นแบ่ง มหากรุณาไม่มีเส้นแบ่ง
Đại từ bi không có phân biệt.
ถ้าพยายามจะหลุดจากอะไรพยายามจะพ้นจากอะไรมันจะมีตัว
Cố gắng để
ปฏิเสธเป็นเส้นแบ่งทันที
giải thoát cái gì nó sẽ có cái phân biệt,
เดี๋ยวมันจะทรมานจะลำบาก
nó sẽ khó khăn.
อย่าพยายามที่จะไม่เกี่ยวจากอะไร
Đừng cố gắng để mình mà không liên quan cái gì,
สิ่งที่ไม่ เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยก็คือพร้อมมันไปเลยทุก อย่าง
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan cũng để cho đi cùng
จะ ได้ว่างล้างกันไปดับล้างกันไป
trống không rửa đi, dập tắt rửa đi,
กลั่นกรองมหากรุณาดีๆ
thanh lọc đại từ bi tốt tốt.
ระวังนะตัวที่พยายามที่จะไม่เกี่ยว กับอะไรไม่เกี่ยว จากอะไรเนี่ย
Cẩn thận cái mà cố để mà không liên quan cái gì, không liên quan cái gì nhé, cẩn thận.
จะทรมาน นะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan,
ไม่ใช่ จ้องที่จะไม่เกี่ยว
thứ mà không liên quan cả liên quan,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็ไปด้วยกันเลยทุก มโนโลกธาตุ
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan hãy đi cùng nhau.
เลย เดี๋ยวมันก็ไล่ร่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันเองลูก
Càng dấu vết rửa trống không rửa
กลั่นกรองดีๆ มหากรุณา
thanh lọc đại từ bi.
อย่าสร้างเส้นแบ่งด้วยตัวปฏิเสธขึ้นนะ
Đừng
ความพยายามจะละจากอะไร นี่ก็มันจะ
tạo giải phân cách lên rửa mà
มีเส้นแบ่งมันจะมี
từ chối.
ตัวปฏิเสธเป็นเส้นแบ่งอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยว ทรมานเลยนะ
Cái từ chối nó là cái giải phân cách như thế.
พยายามจะหลุดจากอะไรอย่างนี้มันก็กลายเป็นเส้น แบ่งมีเส้น
Cố gắng để giải thoát được cái gì đó nó trở thành cái giải phân cách, cái ám ảnh
แบ่งนะเรียกว่าตัวปฏิเสธจาก สรรพสิ่ง มันจะปิดกั้นมหากรุณานะ
nó sẽ
ขวางมหากรุณา
ngăn chặn đại từ bi, nó sẽ chặn đại
แล้วมันก็เป็นทุกกิริยาชนิดหนึ่งด้วย
nó cũng là một kiểu hành vi của
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยนี่ก็ไปด้วยกันเลยกับทุกสิ่งอย่าง
thứ mà không nương vào cả nương vào cả không nương vào đi cùng nhau
ไปด้วย กันแบบไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันนี่แหละ
cùng nhau với không nương vào cả
เดี๋ยวมันจะไล่ร่องรอยล้างกันไปเองว่างล้างกันไป เองดับล้างกันไปเอง
sẽ làm dấu vết rửa trống không rửa tự động.
เรียกว่าไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกัน
Phần đi cùng nhau nó không phải là Gì không đi cùng nhau.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็ไปด้วยกันนี่แหละกับทุกอนุโลกธาตุทุกสิ่ง
Mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan hãy đi cùng nhau với mọi
อย่าง มันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
giải tỏa giúp thoát giúp đi cùng nhau,
ไร้ร่องรอยล้างช่วยไปด้วยกัน
bằng dấu vết rửa giúp đi cùng nhau.
คือเหมือนกับเมตตามหาเมตตาที่ไปด้วยกันกับทุกมโนโลกธาตุไม่ใช่เมตตาจากอะไร
Đại tâm từ với mọi, không phải là tâm từ từ cái gì
เหมือนกัน
cũng giống thế.
มหาเมตตามหากรุณาก็ไปด้วยกันกับทุกสิ่งทุก อย่างไปด้วย
Đại từ
กันกับทุกมโนโลกธาตุไง
và đại phải đi cùng nhau với,
ไม่ใช่จากอะไร
không phải là đi từ
ไอ้สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวกับอะไร
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan này cũng giống,
จ้องที่จะไม่เกี่ยวกับอะไร
không phải lăm lăm để
จ้องที่จะไม่เกี่ยวจากอะไร ลูก
phải là lăm lăm để không liên quan,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
lăm lăm để không liên quan từ cái gì, thứ mà không liên quan cả liên quan,
ไปด้วยกันกับทุกสิ่งอย่าง
đi cùng nhau với mọi thứ mọi điều.
มันก็คลายช่วยหรือช่วยไปด้วยกันตามนั่นเอ
Nó cũng là giải tỏa thoát đi cùng nhau theo.
ง ไม่ใช่หลุดจากอะไร ไม่ใช่พ้นจาก
Không phải thoát khỏi cái gì, không phải giải thoát từ cái gì.
อะไร สิ่งที่ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยก็ไปด้วยกันกับทุกอย่าง
Thứ mà không dính cả dính cả không dính này hãy đi cùng nhau với mọi
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
giải tỏa giúp thoát giúp đi cùng nhau,
ไม่ใช่ จ้องที่จะไม่ยึดอะไร
không phải là lăm lăm để mà tìm không dính cái gì.
สิ่งที่ไม่ ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Thứ mà không dính cả dính cả
ก็ไปด้วยกันกับทุกมโนโลกธาตุ เลย
đi cùng nhau với mọi phần tử đại,
นั่นแหละมันจะได้ไล่ร่องรอยล้างกันไป
nó sẽ được
คลายช่วย หลุดช่วยกันไปไล่ร่องรอยล้างช่วยกันไป
dấu vết
ว่างล้างช่วยกันไป
giải thoát
เรียกว่ามหากรุณา
không gọi là đại từ bi,
การกองมหากรุณาดีๆ
thanh lọc đại từ bi tốt.
มหากรุณาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่หลุดจากอะไรแล้วไม่ใช่สิ่งที่พ้นจากอะไร
Thoát khỏi cái gì hay là giải thoát từ cái gì,
แล้วสิ่งที่ละจากอะไร
hay là thứ mà để từ bỏ khỏi
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมัน นอกเหนือทั้งตัวละตัวไม่ละมันนอกเหนือทั้งตัวหลุดไม่หลุดมัน
mà không liên quan
นอกเหนือทั้งตัวพ้นไม่พ้น
nó vượt ngoài cái từ bỏ, nó vượt ngoài giải thoát không thoát,
ก็ไปด้วยกันกับทุกอย่าง
vượt ngoài cái giải thoát không giải thoát,
จึงจะมหาสุญญตานิพพาล้างทุกสิ่งทุกอย่างล้างสังสารวัฏไป ด้วยกัน
đạt không niết bàn rửa mọi thứ mọi điều,
เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างไปด้วยกันว่างล้างไปด้วยกัน มันไม่มีเส้นแบ่ง
bằng dấu vết rửa đi cùng nhau, trống không rửa đi cùng nhau, nó không có giải phân cách,
มันไม่ใช่อะไรจากอะไรไง
nó không phải cái gì từ cái gì,
อะไรเคยละจากอะไรอะไรเคย ทิ้งจากอะไรอะไรเคย
cái gì cố từ bỏ từ cái gì,
ตัดจากอะไร
cái gì cố giải thoát từ cái gì,
มหากรุณาไม่มีเส้นแบ่ง
đại từ bi
นอกเหนือตัดไม่ตัดนอกเหนือละไม่ ละ นอกเหนือทิ้งไม่
vượt ngoài cái không
ทิ้ง
từ bỏ không từ bỏ,
นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ แล้วก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
hãy đi cùng nhau luôn mọi thứ,
ก็ว่างล้างกันไปตามนั่นเอง
sẽ trống không rửa theo đi theo cùng
ไม่ใช่จ้องยังไม่เกี่ยวกับอะไร
Không phải là chăm lăm để mà
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่
không liên quan từ cái gì thứ mà không liên quan, cả liên quan cả không liên quan.
เกี่ยว สลายทั้งตัวเกี่ยวสลายทั้งตัวไม่เกี่ยว
Giải thể cả cái liên quan, giải thể cả cái không liên quan.
ไม่ได้ติดยึดอยู่กับการคอยเกี่ยวคอยไม่เกี่ยว
Không có dính bám
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยว
cố liên quan của không liên quan, thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
ไม่ใช่ ยึดเกาะหรือติดยึดอยู่กับการคอยเกี่ยว คอยไม่เกี่ยว
Không dính bám với sự cố liên quan và không liên quan,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
ก็พร้อมกันไป เท่านั้นแหละก็ว่างล้างกันไปตามนั้นเอง
Hãy đồng thời nó sẽ trống không rửa đi theo thế.
ไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างทั้งเมตตาทั้งนิโรธทั้งนิพพาน
Đi cùng nhau như thế này mọi thứ, cả tâm từ cả diệt cả
ทั้งเมตตาทั้งดับล้างไปพร้อมกับเมตตาทั้งเมตตาทั้งว่างล้างไปพร้อมกับเมตตา
Cả tâm từ của trống không rửa đồng thời với tâm từ.
ก็ทุกอนุโลกธาตุไป
Hãy đồng thời với
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ไม่มีคู่ขัดแย้งไม่มี กรณี ขัดแย้ง
quả thù địch, không có người mâu thuẫn,
ไม่มีสิ่งขัดแย้ง
không có thứ mâu thuẫn.
มันไม่ใช่ลักษณะของอะไรตัดจากอะไร
Nó không phải là đặc tính của cái gì
สิ่งที่มันนอกเหนือทั้งตัวตัดตัวไม่ตัด
từ cái gì thứ mà nó
สิ่งที่มันไม่เนื่องด้วยทั้งตัดทั้งไม่ตัด สิ่งที่มันไม่เนื่อง
vượt ngoài, nó không nương vào
ด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยแล้วก็ ไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง
thứ mà không nương vào, cả nương vào cả không nương vào, hãy đi cùng nhau như thế mọi thứ.
ใช่จ้องอย่าไปตัดจากอะไรจนวุ่นวายไปหมดยุ่งไปหมดวุ่นวายไปซะเองหมด
Làm sao để rối loạn hết,
มากไปด้วยความตะกิดตะขวงในภายในความขัดแย้งในภายใน
nhiều những sự mâu thuẫn ở
แต่มันยังเป็นทุกขยาอยู่
nhưng mà nó vẫn đang còn là
การกองมหากรุณาดีๆนอกเหนือติดนอกเหนือหลุด
hãy thương lòng đại từ bi vượt ngoài dính, vượt ngoài
นอกเหนือละไม่ละนอก เหนือตัดไม่ตัด
vượt ngoài từ bỏ không từ bỏ, vượt ngoài giải thoát không giải thoát,
นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ
vượt ngoài cả cái, vượt ngoài cả cái không vượt ngoài.
ก็จึงบอกว่าสิ่งที่มันไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยเนี่ยก็คือทุกอย่างไปด้วยกันเลย
Nên mới nói là thứ mà không nương vào, cả nương vào cả không nương vào,
ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันเลยทุก อย่าง
không nương vào cả nương vào cả không nương vào đi cùng nhau như,
ไม่ใช่พยายามจะไม่เนื่องด้วย
không phải là cố gắng để
จากอะไร
không nương vào từ cái
แล้วมันจะไม่ทุกกิริยา ไม่ทรมานไม่ขัดแย้งกันอยู่ข้างใน
rồi nó sẽ không mâu thuẫn
ไม่ขุ่นกันอยู่ข้างใน
bên trong.
พยายามที่จะละจากมันเนี่ยกลายเป็นความขุ่นมัวซะเองในจิตใน ใจ
Cố gắng để mà từ bỏ
กลายเป็นความค่อนแค้นซะเองในจิตในใจเรียกว่าภาวะ
trở thành
ปฏิเสธมันครอบงำอยู่
rời là ở bên trong của tâm trạng.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Thứ mà không liên quan cả liên quan,
นี่ก็ไปด้วยกัน เลยทุกอย่าง
không liên quan không phải cả phải,
ไปด้วยกันแบบไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไป ด้วยกันนี่แหละ
đi cùng nhau theo cách không phải cả phải cả không phải,
ไปด้วยกันแบบไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนี่ แหละ
cùng nhau theo cách không liên quan cả liên quan
เรียก ว่าไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกัน
mà đi cùng nhau theo cách
ไปด้วยกันแบบไร้ร่องรอยล้างกันไปไปด้วยกัน แบบว่างล้างกันไป
đi cùng nhau theo cách làm dấu vết rửa
เรียกว่าไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วย กัน
đi cùng nhau gọi là theo cách không phải có gì trong đi cùng.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนี่แหละ
Thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan,
สิ่งที่ ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันนี่แหละ
thứ mà không dính cả dính cả không dính
เรียกว่าไปด้วยกันแบบดับล้างกันไปว่างล้างกันไป
rửa đi trống không rửa,
ไม่ใช่ไปด้วยกันแบบอะไรไปด้วย กัน
không phải là đi cùng nhau theo cách cái gì đi cùng nhau.
ทุกขณะเลยทุก ขณะจิตเลยทุกอณูโลกธาตุเลย
Mọi thời khắc mọi thời đại,
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนเหมือนกันไปเลย
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan giống giống nhau đi thôi.
สิ่งที่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมดเลย
Thứ mà không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau hết thôi.
ไปด้วยกันแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละแล้วภูมิเปรตมันจะไม่เกิด
Đi cùng nhau theo cách không lấy cả lấy cả không lấy thứ này cả thứ
ความ โลภมันจะไม่เกิด ภูมิเปรตมันจะไม่เกิด
cái cõi ngạ quỷ không sinh, cái cõi ngạ quỷ sẽ không sinh lên,
มันจะไม่เกิดสังสารวัฏกับภูมิ เปรตขึ้นมา
nó sẽ không sinh lên cõi kiếp luân hồi sinh lên.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวแล้วก็เหมือนกันหมดเลยทุกอณูโลกธาตุ
Thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan giống nhau hết luôn với mọi phần tử.
ซึ่งมันก็ ไม่มีอยู่แล้วทั้ง เกี่ยวไม่เกี่ยว จะได้ไปสลายไอ้ตัวหลงเกี่ยวหลงไม่เกี่ยว
Để cho được giải thể cái ảo tưởng mà liên quan ảo tưởng không
สลาย ตัวหลงเกี่ยวไม่เกี่ยวทิ้งไปแล้วล้าง
giải thể cái số
ตัวเกี่ยวไม่เกี่ยวทิ้ง ไป
liên quan số không liên quan, giải thể cái số liên quan không liên quan.
เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นของปรุงแต่งตัณหาปรุงแต่ง ทิฏฐิขึ้นในภาย
Liên quan không liên quan đó là thứ thêu dệt tham ái thêu dệt.
หลัง ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีหรอกทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว
Nguyên gốc ban đầu nó không có đâu cả liên quan không
ก็จึงบอกว่า สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Hãy sử dụng thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan
มัน จะได้สลาย มันจะได้ล้างไอ้ตัวหลงเกี่ยวหลงไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
để rửa cái lăng lăng số liên quan,
จะได้ล้างไอ้ตัวหลงยึดหลงไม่ยึดไปด้วยกัน
sẽ rửa cái ảo tưởng số dính số không dính đi cùng nhau.
ไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกันนี่มันไปด้วยกันได้หมดทุกอณูโลก ธาตุ
Cùng nhau theo cách không phải cái gì to cùng nhau là đi cùng nhau dấu vết
เรียก ว่าดับล้างกัน ไปไร้ร่องรอยล้างกันไป
gọi là bằng dấu vết lửa.
ไปด้วยกันแบบอะไรไปด้วยกันเดี๋ยวก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะตัวกระทบมันเยอะ
Cùng nhau theo cách cái gì trong cùng nhau
ตัว กระทบกระทั่ง กระเทือนมันเยอะ
đi cùng nhau không được, bởi vì cái va chạm cái
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเนี่ยมันจะสลายตัวกระทบกระทั่งกระเทือนให้เรียกว่า
thứ mà không liên quan cả liên quan
ไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกัน
liên quan nhau đi cùng nhau va chạm cái va chạm
ก็คือไร้ร่องรอยล้างไปด้วยกันว่างล้างไปด้วยกัน
là bằng dấu vết lửa đi cùng nhau trống
ดับ ล้างไปด้วยกันนั่นเอง
cùng nhau niết bàn
การภาวนาดีๆ
hãy thanh lọc tại tử vi tốt tốt
การโปรด
sự tế độ
โลกธาตุสังสารวัฏมันจะได้ไม่ติดขัดข้องคา มันจะได้ไม่สะดุด
thế gian luân hồi để cho nó không dính không vướng không mắc nghi ngại.
ไม่ใช่ว่าจ้องจะไม่เกี่ยวกับอะไรซะจนค่อนแค้นไปหมดเศร้าหมองไปหมด
Phải cố để mà không liên quan cái gì cho đến khi mà sầu não,
คับแค้น ไปหมด สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
thứ mà không liên quan cả liên quan cả không
ไม่ใช่ว่าจ้องจะละจากอะไรซะจนตึงเครียดไปหมด
không phải là cố gắng để mà từ bỏ cái gì cho đến
ซะจน กลายเป็นโลกแอนตี้ไปหมดโลกปฏิเสธไป
rồi trở thành cái phản,
หมด สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
thứ mà không liên quan cả liên quan,
นอกเหนือยึดนอกเหนือไม่ยึดนอกเหนือติดนอกเหนือหลุด
vượt ngoài dính, vượt ngoài không dính, vượt ngoài
นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ
vượt ngoài và cái vượt ngoài, cái không vượt ngoài,
สิ่งที่นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ
thứ mà vượt ngoài và cái vượt ngoài, cái không vượt ngoài,
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่อง ด้วย
thứ mà không nương vào cả nương vào cả không nương vào,
เขียนกันไป กับทุกอณูโลกธาตุ
cân bằng với nhau với mọi phần tử,
จะว่างไม่ว่างก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
trống không hay không trống không thì đi cùng nhau.
ใช่ก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่ไม่ใช่ก็ยังเป็นทุกกิริยา อยู่เรียกว่า
Phải nó vẫn đang còn là hành vi khổ,
ตัณหาทิฏฐิปฏิบัติ
không phải nó cũng vẫn đang còn là hành vi khổ, gọi là tham ái tư tưởng.
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Thứ mà không phải cả phải cả không
จะได้ไม่เป็นทุกกิริยา
để cho được không là hành vi khổ,
ใช่ก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่ ไม่ใช่ก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่
phải vẫn đang còn là hành vi khổ, không phải vẫn đang còn là hành,
เรียกว่าตัณหาทิฏฐิปรุงแต่ง
gọi là tham ái tư tưởng sự
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Thứ mà không phải cả phải cả không phải
ก็ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง พร้อมกันไป
đi cùng nhau luôn, mọi thứ đồng thời cho.
อะไรๆก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไปด้วยกันเลย
Cái gì cũng không phải cả phải cả không phải.
จะได้ล้างความเหลื่อมล้ำสลายความเหลื่อมล้ำ ทางทิฏฐิให้
Giải thể cái chênh lệch,
เรียกว่าหมดความแตกต่างทางทิฏฐิ
rửa cái chênh lệch, gọi là sự khác biệt qua đường tư tưởng.
ใช่กับทุกกิริยาไม่ใช่กับทุกกิริยา
Phải cũng là hành vi khổ, không phải
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
không phải cả phải.
ชอบก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่ไม่ชอบก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่
Thích cũng vẫn đang còn là hành vi khổ, không thích cũng vẫn đang còn là hành vi khổ.
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เนี่ย มันจะตัดตัวหลงชอบไม่ชอบให้เองลูกชอบก็ยังทุก กิริยาอยู่
Thứ mà không phải cả phải cả không phải, nó sẽ cắt cái ảo
ไม่ชอบก็ยังเป็น ทิฏฐิทุกกิริยาอยู่
tưởng không thích cho. Thích vẫn đang còn là hành vi khổ, không thích vẫn đang còn là hành vi khổ.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ ยเดี๋ยวมัน
Thứ mà không liên quan cả liên quan cả không,
จะตัดตัวหลงชอบไม่ชอบให้เอง
nó sẽ tự cắt cái ảo tưởng thích không thích cho.
สิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เนี่ยมันก็จะตัดตัวหลงใช่หลงไม่ใช่เอง
Thứ mà không phải cả phải cả không phải, nó sẽ cắt cái ảo tưởng phải, ảo tưởng không phải cho.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมัน ก็จะตัดตัวหลงเกี่ยวตัดตัวหลงไม่เกี่ยวให้เอง
Thứ mà không liên quan cả liên cả không liên quan, nó sẽ cắt cái ảo tưởng liên quan, cái ảo tưởng không liên quan cho tự động.
มันจะสลายลักษณะที่เป็นทุกกิริยาทางทิฏฐิทั้งหมดลูก
Nó sẽ giải thể cái hành vi khổ qua đường tư tưởng cho hết.
หลงใช่ในสิ่งไหนก็ชอบในสิ่งนั้นก็ทุกกิริยาอีก
Ảo tưởng phải trong thứ nào và
หลงไม่ใช่ ในสิ่งไหน
không ở chỗ đấy rồi lại hành vi khổ.
ก็ปฏิเสธในสิ่งนั้นก็ทุก กิริยา อีก
Ảo tưởng không phải ở chỗ nào rồi
เรียกว่าทุกกิริยา ทั้งขึ้นทั้ง
không thích ở chỗ đấy rồi lại hành vi khổ.
ล่อง ทั้งสิ่งที่ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Sử dụng thứ mà không phải cả phải cả không phải.
ไปด้วยกันนี่แหละ ไปด้วยกันแบบ
Đi cùng nhau như thế.
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไปด้วยกันนี่ แหละ
Đi cùng nhau theo cách không phải cả phải cả không phải đi cùng nhau.
สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยเนี่ยก็ไปด้วยกันนี่แหละกับทุกสิ่งอย่าง
Thứ mà không nương vào cả nương vào cả không nương vào hãy đi cùng nhau như thế.
ก็ดับล้างกันไปตามนั้นไร้ร่องรอยล้างกันไปตามนั้น เอง
Nó sẽ cũng không giữa đi cùng nhau giữa đại từ
มหากรุณา มันจะไม่เหลือทั้งส่วนตัวส่วนรวม
rồi nó sẽ không còn dấu khác cả cá nhân cả
ส่วน ตัวก็ยังอีโก้ อยู่ส่วน รวมก็อีโก้ใหญ่หน่อย
cái ngã ngã vô ngã
ส่วนตัวก็อีโก้อยู่
phần bản thân nó vẫn đang còn cái cao ngạo.
ความสำคัญตัวเองความหลงตัวเองถ้าส่วน รวมก็ ตัวใหญ่
Cái quan trọng bản thân sự ảo tưởng bản thân cái ảo tưởng nó
หน่อย หลงตัวส่วนรวมอีก มันก็จะหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวมก็หมด
phần
หมดหลงทั้งส่วนตัวหมดหลงทั้งส่วนรวม
hết ảo tưởng cả bản thân hết ảo tưởng cả
มันจะ กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างทั้งส่วนตัวส่วนรวม ว่างล้างดับล้างว่างล้างทั้งส่วนรวมส่วนตัวไปด้วยกัน
trở thành sự xóa dấu vết giữa cả chung cả dập tắt giữa trống không giữa cả bản thân cả tổng thể chung đi cùng nhau.
หรือเรียกอย่างว่าตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏนั่นเองหรือจบช่วยสังสารวัฏ
Hay gọi cách khác là giác ngộ giúp luân hồi, kết thúc giúp luân hồi.
นั่นเอง เกี่ยวที่ไรก็ทุกทุกที
Liên quan khi nào thì khổ ngay khi nào.
พยายามที่ไม่เกี่ยวกับอะไรก็ทุกอีกเหมือนกันก็ปฏิเสธ
Và rồi cố để mà không liên quan cái gì nó lại khổ nữa.
นั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่เลือกข้าง
Thứ mà không liên quan cả liên quan và không liên quan là không có chọn.
สิ่งที่ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยวมันไม่เลือกข้างไม่เลือกข้างเกี่ยว
Thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan, nó không chọn thế, không chọn liên quan, không chọn không liên quan.
ไม่เลือกข้างไม่เกี่ยว จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเสถียรกันไป balance กันไป
Đó là thứ mà nó
ไม่เหลื่อมล้ำ อะไร
bình đẳng với nhau, nó là thứ mà quân bình với nhau, nó giải thể với nhau.
อะไรๆก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันหมดเลยทุกอย่าง
Cái gì mà
ไม่เหลื่อมล้ำ อะไร
không liên quan, cả liên quan và không liên quan giống nhau hết, không chênh lệch gì cả.
ไม่เหลื่อมล้ำไม่แตกต่าง
Không chênh lệch, không.
เวลาเมตตาก็เหมือนกันก็ไปด้วยกันเลยทุกอนุโลกธาตุ
Khi mà tâm từ cũng
มันไม่ใช่ว่าเมตตาหลุดจากอะไรเมตตาพ้นจากอะไรเมตตาจากอะไร
đi cùng nhau với mọi phải là tâm từ từ bên
ไปด้วย กันทุกอนุโลกธาตุ เลย
hãy đi cùng nhau với mọi thứ bình đẳng,
ก็เหมือนกัน
đi cùng nhau.
การดับล้างว่างล้างนี่ก็ไปด้วยกันทุกอนุโลกธาตุเหมือน กัน
Dập tắt diệt sống không rồi hãy đi cùng nhau với mọi thứ bình đẳng.
ก็ต้อง ฟังรหัสในดีๆ
Cần nghe mật mã
ใช้ความเหลื่อมล้ำทางทิฏฐิไม่ได้ความเหลื่อมล้ำทางทิฏฐิเนี่ยมันจะมีแต่
cái chênh lệch tư tưởng,
การขัดแย้งอย่างเดียว
cái chênh lệch qua đường tư tưởng không đủ mâu thuẫn
ทุกกิริยา ทุกกิริยาทางทิฏฐิ
là hành vi khổ qua đường tư tưởng.
ขัดแย้งอย่าง เดียว มันไปใช้ทิฏฐิแตกต่างไม่ได้มันไปใช้ทิฏฐิแบบ
Nó đi dùng cái tư tưởng khác biệt không được.
เหลื่อมล้ำไม่ ได้ มันทุกกิริยาอย่างเดียว
Nó duy nhất là hành vi khổ.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย
Thứ mà không liên quan cả liên quan và không liên quan,
มัน ไม่ใช่ว่าจะไปใช้ตัวเกี่ยวไปใช้ตัวไม่เกี่ยว
mà nó không phải là
จะไปใช้เกี่ยว หรือใช้ไม่เกี่ยวมันก็กลายเป็นทิฏฐิเหลื่อมล้ำกลายเป็นทิฏฐิ
dùng cái liên quan,
แตกต่าง
dùng cái liên quan, dùng cái không liên quan trở thành
เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่เกี่ยว มันก็เลยกลายเป็นความ แตกต่างทางทิฏฐิ
liên quan không liên quan rồi trở
ความเหลื่อมล้ำทางทิฏฐิ
tư tưởng chênh lệch qua đường tư tưởng.
มันไปใช้เกี่ยวใช้ไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่งไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นทุก กิริยา กลายเป็นความทรมาน
Liên quan thì không liên quan với mọi thứ không được,
ทางทิฏฐิชนิด หนึ่ง
là bởi vì nó là hành vi khổ qua đường tư tưởng,
กลายเป็น ความขัดแย้งทางทิฏฐิชนิด หนึ่ง
và rồi nó là cái sự mâu thuẫn qua đường
ดังนั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
phải thứ mà không liên quan cả liên quan và không
มันจะไม่เหลื่อมล้ำ
nó không chênh lệch,
มันจะปราศจากการขัดแย้งทางทิฏฐิ
sẽ phá vỡ Tất cả mọi cái sự
และปราศจาก ความต่างปราศจากความเหลื่อมล้ำทางทิฏฐิ
mâu thuẫn và được phá vỡ cái sự chênh lệch.
อย่างนี้มันก็จะกลายเป็นไร้ร่องรอย ล้างเสถียรกันไปดับล้างเสถียรกันไป
Như thế này trở thành bằng dấu vết trở đi dập tắt sự cân bằng.
ไปใช้ใช่ก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช่ก็ไม่ได้
Đi dùng phải cũng không được, đi dùng không phải.
พอไป ใช้ใช่ บ้างใช้ไม่ใช่บ้างมันก็กลายเป็นทิฏฐิเหลื่อม ล้ำ
Sử dụng phải
ทิฏฐิแตกต่างทิฏฐิขัดแย้ง
thì tư tưởng
อย่างนี้ก็ทรมาน
khác biệt, tư tưởng
กลายเป็นทุกขริยาทางทิฏฐิอยู่ตลอด
sẽ hành hạ và rồi nó
ทั้งสิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
sử dụng thứ mà không phải cả phải cả không phải,
ตัวใช่ก็ไม่ใช่
cái phải cũng không phải,
ไอ้ตัวไม่ใช่ก็ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
cái không phải cũng không phải, ngay cả cái không phải.
แต่สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ไม่ใช่เนี่ย
Thứ mà không phải cả phải không phải,
มัน ไม่เหลื่อมล้ำมันไม่แตกต่าง ทางทิฏฐิและมันไม่เป็นการขัดแย้งกันในทาง
nó không chênh lệch,
ทิฏฐิ
cũng không phải là sự cái mâu thuẫn,
อย่างนี้มันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยเสถียรกันไป ดับล้างเสถียรกันไปว่างล้าง
và rồi nó sẽ trở thành sự vắng dấu vết cân bằng với nhau, sẽ không được.
เสถียรกันไป ไม่ยึดก็ใช้ไม่ได้ ยึดก็ใช้ไม่ได้มันยังเป็นความเหลื่อมล้ำทาง
Không dính cũng dùng không được, dính cũng dùng không được.
คตินิยมทางทิฏฐิ
Nó vẫn đang còn là cái chênh lệch về giá
อยู่ มันยังทุกกิริยาทิฏฐิ
nó vẫn đang còn là
ทุกกิริยาในคติอยู่
vẫn đang còn là
สิ่งที่ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
quan điểm. Thứ mà không dính cả dính cả không dính,
สิ่งที่ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึด
thứ mà không dính cả dính cả không dính.
เดี๋ยวถ้าอย่างนี้มันจะไล่ล่องรอยล้างเถียงกันไปเลย
Nếu như thế này thì nó sẽ vắng dấu vết của cân bằng với nhau luôn,
เสมอกันไป เลย ไม่มัวแต่แตกต่างอะไร
không ám ảnh khác biệt cái gì.
จะได้โดยนิพพานล้างสังสารวัฏล้างทุกสิ่งอย่างไปแบบไร้ร่องรอย
Để cho được vắng dấu vết của dập tắt của mọi thứ mọi điều một cách vắng dấu vết.
อะไรๆที่หลง
Cái gì
ใช่ไม่ใช่มา อะไรๆที่หลง
mà cũng không phải không,
ชอบไม่ชอบมา อะไรๆ ที่หลงเกี่ยวไม่เกี่ยวมา
cái gì mà đã từng thích không thích, cái gì mà đã từng
อะไรๆที่ มันหลงยึดหลงไม่ยึด มาอะไรๆที่มันหลงตัดหลงไม่ตัดมาอะไรๆที่มันหลงละหลงไม่ละมา
liên quan không liên quan, ảo tưởng mà cắt không cắt,
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทุกกิริยาดังกล่าวมาทั้งหมดทั้งสิ้นลูก
và trở thành hành vi của.
อโหสิ อโหสิ อโหสิ